สวัสดีค่ะ
พวกเรา
พวกเรา trainee CM Cafe group B ค่ะ
แต่ละกลุ่มนี่มันแตกต่างกันยังไงนะบอกพี่นิดนึง
ก็ต่างกันที่ character กับสไตล์ของแต่ละคนแล้วก็พวกแนวเพลงค่ะ
แนะนำ
สวัสดีค่ะ Cream ค่ะ
สวัสดีค่ะ Jinny ค่ะ
สวัสดีค่ะ Fahsai ค่ะ
สวัสดีค่ะ Angel ค่ะ
แล้วนี้เรามีบุคลิกยังไงแล้วทำไมถึงมารวมกันในกลุ่มนี้ได้
ก็บุคลิกของเราก็จะเป็นแนวแบบสดใสร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แบบว่าเน้นร้องแบบ vocal เป็นหลักมากกว่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยทำให้แบบเราสี่คนก็แบบชอบร้องอยู่แล้วร้องเพลงอยู่แล้วทั้งสี่คนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมารวมตัวกันค่ะเพราะว่าเข้ากันใช่
บุคลิกเรา
ก็ถ้าบุคลิกหนูนะคะ หนูอาจจะเป็นคนแบบว่า สปอร์ตนิดนึงอะไรอย่างนี้แบบอาจจะชอบเต้นแต่ก็ชอบร้องเพลงด้วยเหมือนกันนะคะ
นี่ main เต้นเลย
เฮ้ย
ของเต้นเลยว่าไงเราเป็นยังไง
หนูก็จะแบบน่ารักสดใสแบบเด็กสุดใน สี่คนนี้ค่ะ ใช่
ส่วนหนูก็จะเป็น feel น่ารักสดใสค่ะ แล้วก็เน้นร้องค่ะ
เงียบพูดน้อย
แล้วก็เน้นร้องมากกว่าเต้นค่ะ
เรียกได้ว่าแบบวันนี้เรามาโชว์ครั้งนี้ครั้งแรกเนาะที่นี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะ เพราะว่าแบบพวกเราก็ซ้อมกันหนักมากเลยช่วงนี้ กว่าจะแบบได้มาแสดงแล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบเราได้ร้องสดด้วย
ใช่
วันนี้มีเพลงอะไรมาโชว์บ้างนะ
วันนี้เราก็ร้องเพลงสอนหน่อยกับฉันชอบเธอค่ะ เป็นเพลงในค่ายของพวกเราเอง
เรียกว่าสนุกสนานเลย เพลงศิลปินในค่ายที่เราชื่นชอบ
ก็ศิลปินในค่ายที่ชื่นชอบนะคะก็จะมีพี่ไข่มุกค่ะที่ชอบชอบใครคะ
หนูชอบพี่เฟย์ค่ะ
ชอบพี่ไข่มุกเหมือนกันค่ะ
ชอบพี่ไข่มุกเหมือนกันค่ะ
ก็เหมือนกันลักษณะไงที่เราไปถึงชอบพี่ไข่มุกอะครับ
คือพี่ไข่มุกเขาน่ารักสวยด้วยเก่งด้วย
แต่ว่าเขาแบบว่าจบไปแล้ว
ใช่แก๊สไปแล้วแต่ว่าเขาแบบมีเสน่ห์
เป็นตำนาน
แล้วตำนานเลยเหรอ
เป็นตำนาน
คือเขามีเสน่ห์เวลาอยู่บนเวทีก็เลยชอบค่ะ
แล้วเขารู้ไหมว่าพวกเราชื่นชอบเขา
เขาไม่รู้เพราะว่าเขาออกไปก่อน
เนาะงั้นนี้เรียกได้ว่าบอกนี้คือก็จะรู้แล้วใช่ไหม
ใช่ฝากถึงพี่ไข่มุกด้วยค่ะ
แล้วเมื่อกี้เป็นคนไหนนะที่ไม่ได้ที่ชอบอีกคนหนึ่ง ว่า
นี่นี่นี่
หนูว่าชอบพี่เฟย์แต่ว่าแบบก็ชอบพี่ไข่มุกด้วยพี่เฟย์หนูชอบเพราะว่าแบบพี่เขาร้องเพลงเพราะมากหูเคลือบทองเลยค่ะ
แล้วเรายังไม่ได้รีวิวเนาะจริงๆในบรรดาเพลงศิลปินในค่ายเราชอบเพลงไหนมากที่สุดว่า มีอะไรเป็นพิเศษไหม
อ๋อ หนูชอบในค่ายหนูชอบเพลงอยากได้ต้องได้ค่ะ ของเชอรี่ชู
ค่ะหนูก็เหมือนกันค่ะชอบ
เหมือนกันค่ะ
ชอบฉันชอบเธอค่ะ
แล้วยังไงเราชอบเพลงนี้เพราะอะไรนะไหนบอก
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าเพลงมันแบบสนุกแล้วแบบมันเป็นเพลงเต้นแล้วก็จังหวะมันแบบมันได้อะค่ะ
ใช่หนูชอบเพราะว่าแบบเนื้อเพลงมันติดหูอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบว่า มันโดน
ใช่
โดน ว่าไง แล้ว เราแบ่งเวลายังไงนะในการทั้งเรียนด้วยทั้งซ้อมด้วย
อ๋อก็ปกติแบบพวกหนูจะซ้อมกันช่วงเย็นอยู่แล้วอะค่ะแบบว่าเลิกเรียนกลับบ้านมาก็ซ้อมบางวันก็มาซ้อมที่สตูบางวันก็แบบซ้อมออนไลน์ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็แบบจะนอนดึกหน่อยเวลาแบบไปโรงเรียน
แล้วมีเวลาที่เราแบบคุยกับแฟนคลับด้วยล่ะ
พี่ Fahsai ไลฟ์ใช่ไหม
ก็อาจจะมีบ้างบางวันที่หนูอาจแบบไลฟ์อะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะพูดคุยกับแฟนคลับพี่ Cream ก็ไลฟ์
ใช่ค่ะ ก็ไลฟ์คุยกับแฟนคลับตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงเย็นหลังเลิกเรียน
เรียกว่าเราต้องแบ่งเวลาเรียนต้องแบ่งเวลาเต้นด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราสนุกสนานไหมกับที่เราได้ไปอยู่ที่ CM
สนุกมากค่ะ
เรียกได้ว่าแบบ เราต้อง เต้นให้แข็งแรงร้องให้เก่งเนาะแล้วเพื่อจะได้เป็นรีวิวเนาะ
ใช่เพราะเราต้องแบบฝึกฝนกันก่อนก่อนที่จะแบบได้ไปเดบิวต์
โดยปกติแล้วพิจารณานานไหมในการที่ว่ากว่าจะได้รีวิวเพลง
อยู่ที่ทางต้นสังกัดค่ะว่าจะตัดสินใจยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องฝึกกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะแบบเขาเห็นว่าจะดีที่สุดจะพร้อมที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาถึงจะแบบให้เดย์ใช่ค่ะ
ยังไงฝากถึง แฟนคลับเรานิดนึง ให้เชียร์เราอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
ค่ะก็ฝากวงเราไว้ด้วยนะคะ ถึงตอนนี้จะยังเป็น trainee อยู่แต่ว่าในอนาคต เราก็จะได้เดบิวต์แล้วทำเป็นวงด้วยกันทั้ง4คนนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
ตามช่องทางไหนบ้างของเราแต่ละคน
แต่ว่าตอนนี้ก็สามารถติดตามพวกเราในช่องทางส่วนตัวก็คือชื่อของแต่ละคนเลยค่ะ ใน IG ตามด้วย .cmcafe ส่วนในเพจ Facebook ก็ชื่อของแต่ละคนเป็นวรรค cmcafe ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ